นี่มันข่าวจริงหรือข่าวมั่วกันแน่เนี่ย จะแชร์ต่อดีไหมนะ แต่ที่ เฟซบุ๊ก ศูนย์สุขภาพ กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย นำเสนอเฉพาะข้อมูลที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือ แชร์ความรู้สุขภาพจากแหล่งข้อมูลที่ตรวจสอบได้ในหลากหลายหัวข้อที่อยู่ในกระแส เหมือนเพื่อนที่คอยดูแลกัน ให้คำปรึกษา ตอบปัญหาสุขภาพ สามารถเพิ่มเพื่อนและกดติดตามได้เลย